โอเคนะครับ นี่ก็เป็นสามเณรนพพรนะครับ คือตอนนี้เราก็ เพิ่งกลับจากโรงเรียน คือเราไปนอนโรงเรียนเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วเราได้ข่าวมาว่า วัดเรานะครับ ไฟไหม้ ไม่ใช่วัดสิเรียกว่าศาลาการประเรียนนะครับ ก็คือศาลาไฟไหม้นะครับ แล้วก็ จะ มาให้ดูนะครับ ไฟไหม้ศาลา ศาลาหลังเก่า นี่นะครับ พระพุทธรูปก็ เหลือแต่เศียรนะครับ ตัวก็หายเหลือแต่เศียร นี่ก็พังหมดเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้อีกนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่าแล้วนะครับ5 โมงจะ6 โมงแล้วครับ5:46แล้วตอนนี้ก็ดับเพลิงได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้ว นะครับ นี่ก็ ญาติโยมที่เขายังอยู่นะครับ คนที่อยู่ในละแวกนี้นะครับ เนี่ยครับ เขาก็กำลังประชุมกัน แล้วก็เป็นผู้สัญจรไปมานะครับ ที่ขี่มาดูนะครับ นี่ก็จะเป็นศาลาหลังเก่านะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ โบสถ์หลังเก่านะครับ ที่กำลังจะสร้าง พระพุทธรูปใหญ่ ครอบไว้นะครับ แต่มาเกิดเหตุไฟไหม้ วัด ไฟไหม้ศาลาก่อนนะครับ นี่นะครับก็ นี่นะครับ ประมาณเที่ยงๆนะครับ ได้ยินเสียงมาเที่ยงๆบ่ายๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี ชาวบ้านนะครับที่เขาไลฟ์สดไว้นะครับ แต่ว่าเณรไม่ได้อยู่เณรเพิ่งกลับมาประมาณตอน5 โมง นี่ พังหมดเลยนะครับ นะครับ ก็รอพรุ่งนี้นะครับ เขาก็อาจจะ มาประชุมกันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็มืดก็สายแล้วค่ำกำลังจะค่ำแล้วนะครับ เขาก็ คงจะมาประชุมพรุ่งนี้นะครับ ก็รอเจ้าหน้าที่มาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ใครที่อยาก ช่วยสมทบทุนนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ 0610717775 นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ข้างบนนี้ 73 ตัวนะครับ ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่า เดี๋ยวจะขึ้นซับไปให้ดีกว่าเนาะ กันผิดพลาดนะครับ ก็ ยังไงก็ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็สามารถที่จะช่วยบูรณะ ไม่ใช่บูรณะเราก็เรียกว่าสร้างใหม่เลยนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าเขาจะให้งบหรือเปล่า น่าจะได้แหละนะครับ ก็รอนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเป็นช่วงๆนะครับ เจอกันคลิปหน้า